สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับตัว What New SolidCAM 2024 นะครับที่เป็นคำสั่งในงาน 3D นะครับคำสั่งในงาน 3D ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ มีชื่อว่า Pro 3D HSR and HSM นะครับก็คือคำสั่งที่ใช้ในการกัดหยาบและเก็บผิวในงาน 3D นั่นเองนะครับ ตัว Pro 3D HSR นะครับ ที่ใช้ในการกัดหยาบนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 คำสั่งนะครับคำสั่งแรกนะครับ รูปแบบการเดินเป็นแบบ Hatch นะครับ อันที่ 2 เป็นแบบ Contour และอันสุดท้ายนะครับจะเป็น Raise นะครับ ก็คือจะมาใช้ในการเคลียร์เนื้อนะครับ หรือปรับสภาพผิวนะครับ หลังจากที่เรากัดหยาบนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Pro 3D HSM นะครับที่ใช้ในการเก็บผิวนะครับคำสั่งแรกนะครับก็คือตัว Constant Z Machine นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Constant Z Raise Machine อันนี้ก็คือเก็บผิวแล้วก็เคลียร์ผิวให้ด้วยนะครับ ตามมาด้วย Linear Machine Constant Step Over Machine Constant Step Over Raise Machine นะครับ แล้วก็มี Pencil Machine แล้วก็ Horizontal Machine นะครับ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็นตัว Combine นะครับ ก็คือเป็นการรวม 2 คำสั่งเข้าด้วยกันนะครับ ที่จะมาทำการเก็บผิวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว What New นะครับของตัวคำสั่ง 3D นะครับมาในเวอร์ชัน2024 นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าในหน้าต่างนะครับที่ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวคำสั่งนี้จะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ในส่วนของคำสั่งตัว Pro ก็จะอยู่ตรงแถบเมนูด้านบนนะครับ ก็คือเป็นตัว Plug-in เช่นกันนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีชื่อว่า Turbo นะครับ แต่พอเวอร์ชันนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นตัว Pro นะครับ ซึ่งตัวเก่าก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เช่นเดิมนะครับ ทั้ง HSR แล้วก็ HSM นะครับ แต่เงื่อนไขนะครับก็คือตัว Pro นะครับสามารถใช้ได้เฉพาะโมดูลที่เป็น 3D Premium เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานตัวคำสั่งนี้ได้นะครับ